โอ้โห ผัก วอเตอร์เครสสีแดงของเราเริ่มงามแล้ววันนี้จะ เก็บไป ทำเมี่ยงปลาทูนะที่ทำงานเขาก็ จะไปแบ่งปันที่ทำงานกินนะเนี่ยโอ้โหเด็ดดัง ก๊อบก๊อบ เนี่ยเด็ดง่ายฮะเด็ดง่ายกำลังเริ่มแตก ได้ผักสวยๆนี่ เอาไปทำเมี่ยงปลากินกัน เนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับผมวันนี้ยามเช้านะ วันนี้มาเก็บผักที่สวนที่เราปลูกไว้กันหน่อยนะก็คือวอเตอร์เครสสีแดงนะวันนี้จะไป ทำแบบเมี่ยงปลา เมี่ยงปลาทูนะ กินกับ พี่ๆน้องๆที่ทำงานหน่อย เดี๋ยว มาเก็บผักกันดีกว่านะ วอเตอร์เครสกำลังงามๆกันได้ฝนนะ อ่อนๆกำลังขึ้นนี่ได้ฝนแล้วเป็นอย่างนี้แหละฮะเนี่ย เรา เด็ดเอายอดที่มันกินง่ายๆเลย นะ ไม่ต้องไปเด็ดไกลนะเอาตรงยอดเลย พอดีคำเลยใส่ เมี่ยงปลาเนี่ย เด็ดเอาเฉพาะใบที่สวยๆ นี่แหละ ปลูกเองกินเองง่ายๆนะ ผักปลอดสารแน่นอนครับ เพราะเราดูแลเอง นี่ สวยๆ กินกับส้มตำก็ได้อร่อยนะพวกนี้ นี่กินกับ เมี่ยงปลาเนี่ยดีเลย เมี่ยงปลาทู ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับพวกนี้นะ ก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะผักที่ปลูกแล้วได้กินเร็ว ยอดยังเล็กอยู่เพราะว่าเพิ่งเอามาปลูกครับนะ ปลูกได้แค่สัปดาห์กว่าๆเอง2 สัปดาห์อย่างมาก ใครชอบผักกินง่ายปลูกกินง่ายก็อย่างนี้แหละฮะเนี่ย วอเตอร์เครสสีแดง สีเขียวก็มีนะนี่กำลังปลูกนี่เอาไว้ก่อนใจเย็น ยอดอ่อนๆนะเด็ดเฉพาะยอดเลย เด็ดไม่กี่วันก็แตกใหม่อีกอะนะ วันนี้กินได้ ทุกวันเลย เราก็เลือกเฉพาะยอดที่มันสวยๆไปก่อน โอ้โหแมงหวี่เยอะ เช้าๆช่วงนี้แมงหวี่โอ้โหตอมหูตอมตาเนี่ยโอ้โห น่ารำคาญฮะ นี่ยอดงามๆมีรอยกัดของพวกหนอนพวกแมลงนะไม่เป็นไร ช่างมัน เราแบ่งกันกิน นะ ถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงเราก็กินลำบากเหมือนกัน เราก็เจอสารตกค้างนะ อย่างนี้สบายฮะ ไม่มีแน่ๆ ปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยใบไม้หมักแถวนี้แหละนะแล้วก็ไอ้ ปุ๋ย ไอ้ น้ำซาวข้าวน้ำ หมักเศษอาหารพวกนี้ น้ำหมักข้าวสาร ดูหลายๆช่องก็เก็บเอาความรู้เนี่ยพวกนี้มา ใช้ประโยชน์นะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะ เราดู YouTube ทุกวันนี้โอ้โห ได้ประโยชน์เยอะแยะเลยฮะ เราได้ ความรู้จากหลายๆคนที่เข้ามาแบ่งปัน นะ ปลูกผักบ้างปลูกดอกไม้บ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ หาเห็ดบ้าง ช่องของเราเลยก็เนี่ยแหละทำทุกอย่างฮะนะทุกอย่างที่ ในการเรียนรู้ในการใช้ชีวิต นะ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เนี่ยแต่เยอะนะเนี่ย น่า ยังมีให้เก็บอยู่เนี่ย ได้หลายยอด เนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ปลูกก็อะไรก็ได้ฮะเนี่ย กระบะเก่าๆนะ กระมังเก่าๆล้อรถยนต์เนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้เป็นเครื่องปลูกได้ ข้อดีของมันก็คือเนี่ยเราสามารถกำหนดดินกำหนดปุ๋ยให้เขานะ และรดน้ำได้นะ นี่พื้นที่อยู่แค่นี้ก็สามารถที่จะปลูกผักได้เยอะแยะเลย เนี่ย หอมนะเลยก็ปลูกนะเนี่ย ไอ้นั้นกุ้ยช่าย มุมเล็กๆก็เป็นมุมของผักได้ พอแล้วครับแค่นี้ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวไปกินกับผักอย่างอื่นเช็คเรตติ้งกันหน่อยก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะนี่ โห ได้ เป็น ถ้วยใหญ่เลย นี่แหละเดี๋ยวเอาไป กินกับ เมี่ยงปลาทูกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เนี่ยพามาเก็บผักวอเตอร์เครสสีแดงเห็นไหมเนี่ยสีแดงนะเนี่ย ที่เราปลูกไว้แค่สัปดาห์2สัปดาห์เราก็สามารถเก็บกินได้เนี่ย ยอดกำลังงามๆเลย ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ